เสียงโห่ร้องยังดังอยู่นะคะ Bjorn Yandel ยืนอยู่กลางลานเลยเพิ่งชนะหัวหน้าเผ่าคนเก่ามาหมาดๆกลายเป็นผู้นำที่อายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์เผ่าบาบาเรียนเลย
ครับ บรรยากาศตอนนั้นคงแบบสุดยอดมาก แต่ที่น่าสนใจคือ Bjorn ไม่ได้ฉลองต่อนะครับ
ใช่ค่ะ แทนที่จะดื่มฉลอง เขากลับเดินไปหาคนที่เพิ่งแพ้ คืออดีตหัวหน้าเผ่า เรากำลังจะคุยกันถึงเรื่องราวจากอนาบาดา การปฏิวัติบาบาเรียน บทที่ 451 ถึง 455 นะคะ มาดูกันว่า Bjorn จะทำอะไรต่อ
การที่ Bjorn ไปหาอดีตหัวหน้าเผ่าทันทีเนี่ย มันแหวกธรรมเนียมบาบาเรียนเดิมๆเลยนะครับ ปกติแล้วผู้แพ้ก็แทบจะถูกลืมไปเลย
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวผู้นำแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้
พอเข้าไปในเต็นท์พักฟื้น Bjorn ก็ไม่ได้ไปเยาะเย้ยอะไรนะคะ แต่ไปถามเรื่องสำคัญ คืออยากรู้เรื่องราชาผู้ลึกลับนะคะ
อดีตหัวหน้าเผ่าก็เล่าให้ฟังครับ เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวเหมือนกันนะ เขาเคยเจอราชาแค่ครั้งเดียว ตอนประชุมผู้นำเผ่าต่างๆ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนเจอราชา
พอราชากล่าวว่า คุกเข่าลง เหล่าข้ารับใช้ของข้า เท่านั้นแหละครับ ทุกคนคุกเข่าลงหมดเลย แบบต้านทานไม่ได้ ไม่ใช่เวทมนต์แบบที่รู้จักกันนะ มันเหมือนคำสั่งที่ฝังเข้าไปในจิตวิญญาณเลย
โห ฟังดูน่ากลัวจัง
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ไม่มีใครจำได้เลยครับว่าราชาหน้าตาเป็นยังไง เสียงเป็นแบบไหน เหมือนความทรงจำถูกควบคุมหรืออาจจะถูกลบไปเลย
แต่ดูเหมือนอดีตหัวหน้าเผ่าจะรู้สึกโล่งใจนะคะ ที่ได้ลงจากตำแหน่งแล้ว
ใช่ครับ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ข้าก็เป็นแค่บาบาเรียนคนหนึ่ง เหมือนยกภาระหนักอึ้งออกไปเลย การเป็นผู้นำมันคงกดดันมาก ทั้งต้องรับมือกับมนุษย์ในกำแพง คือพวกชาวเมือง แล้วก็ความขัดแย้งในเผ่าเองอีก
พอวันรุ่งขึ้น Bjorn ก็รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเลย ประกาศต่อหน้านักรบเป็นหมื่นๆเลย ว่าจะนำเผ่าไปสู่ความยิ่งใหญ่ แล้วก็แต่งตั้งไอนาเพื่อนสนิทเป็นผู้อาวุโสคนแรกทันที
ครับ แต่พอเริ่มตรวจสอบสถานะเผ่าจริงๆจังๆเท่านั้นแหละ เจอปัญหาเพียบเลย
สภาพเผ่าตอนนั้นนี่แย่มากเลยใช่ไหมคะ
เรียกได้ว่าย่ำแย่ครับ การเงินติดลบ โครงสร้างพื้นฐานนี่แทบไม่มีอะไรเลย ปัญหาใหญ่เลยคือ ผู้อาวุโสชุดเก่าที่ดูแลเรื่องพวกนี้ ส่วนใหญ่คืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อ้าว แล้วการบริหารจัดการล่ะคะ
ก็ล้มเหลวหมดสิครับ พอหัวหน้าเผ่าคนเก่าลงตำแหน่ง พวกผู้อาวุโสกลุ่มนี้ก็เกษียณตามไปด้วย ทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่าเลย
แล้ว Bjorn แก้ปัญหานี้ยังไงคะ ดูเหมือนจะยากมาก
ตรงนี้แหละครับที่เป็นการปฏิวัติของจริง Bjorn ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดทำมาก่อนเลย คือจ้างมนุษย์จากในกำแพง
จ้างมนุษย์เหรอคะ ให้มาทำอะไร
ให้มาทำงานธุรการให้เผ่าครับ พวกที่มีความรู้ด้านการบริหารจัดการ เหมือนการ outsource งานสำคัญไปเลย
โห คิดได้ยังไงเนี่ย แต่ว่าจะจ้างคนก็ต้องมีเงินสิคะ ในเมื่อการเงินติดลบอยู่
นั่นแหละครับปัญหาต่อมา คือนักรบบาเบเรียนเนี่ยถึงจะหาเงินเก่งจากการลงเขาวงกตหรือพื้นที่ล่าสมบัตินะ แต่พวกเขามีนิสัยแปลก
นิสัยแปลกๆยังไงคะ
ๆ คือชอบซื้ออาวุธเทพๆใหม่ๆตลอด พอได้ของใหม่ของเก่าก็ไม่ยอมขายครับ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันเหมือนสมบัติส่วนตัว เงินมันก็เลยไม่หมุนเวียนในเผ่าเท่าที่ควร
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เงินมันไปจมอยู่กับของสะสมนี้เอง
ใช่ครับ จนกระทั่งไอนาเปรยขึ้นมาเล่น ๆ ว่าการเก็บอาวุธเก่าๆเนี่ย มันก็เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งนะคำพูดนี่แหละที่จุดประกายให้ Bjorn
จุดประกายยังไงคะ
Bjorn ปิ๊งไอเดียเลยครับ เขารวบรวมนักรบทั้งหมดแล้วประกาศนโยบายใหม่ คือจะเปิดขายกรรมสิทธิ์ที่ดินในแดนศักดิ์สิทธิ์
ขายที่ดินในเผ่าเนี่ยนะ ไม่เคยมีมาก่อนเลยสิคะ
ไม่เคยมีครับ ปกติก็อยู่ๆกันไป Bjorn ใช้จิตวิทยาเลย ชูจุดเด่นว่า นี่เป็นกรรมสิทธิ์ถาวรนะ ซื้อแล้วเป็นของคุณเลย ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอีกต่อไป
แล้วก็คงบอกว่า
ใช่ครับบอกว่านี่คือการลงทุน มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นในอนาคตแน่นอน กระตุ้นความรู้สึกแบบว่า กลัวพลาดโอกาส หรือโฟโมนะครับทำให้นักรบอยากได้กันใหญ่เลย
แล้วเขาขายเลยไหมคะ
ยังครับ นี่ก็ฉลาดอีกนะ Bjorn ประกาศว่าจะเปิดขายเดือนหน้าโน่น เพื่อรอให้ทุกคนกลับมาจากการสำรวจ มีเงินสดในมือเยอะที่สุด
อ๋อ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็จะจำกัดจำนวนที่ดินที่จะขายในรอบแรกด้วยครับ เพื่อสร้างกระแสสร้างความต้องการให้มากๆ เผลอๆราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปอีก
เป็นแผนที่แยบยลจริง ๆ ค่ะ แล้วระหว่างรอนี้ Bjorn ทำอะไรคะ
เขาก็ไปจัดการเรื่องทีมงานครับ เดินทางเข้าเมือง ไปทาบทามชาบินเอมัว อดีตข้าราชการมนุษย์ที่เพิ่งตกงาน พร้อมเพื่อนร่วมงานอีก 3 คน เสนอตำแหน่งดีเงินดีเลย
แล้วชาบินกับทีมว่าไงคะ ตกใจไหมที่ต้องมาทำงานให้บาบาเรียน
ตอนแรกก็คงงงๆปนตกใจแหละครับ นึกว่าจะได้ทำงานให้ตระกูลขุนนางใหม่ ที่ไหนได้ต้องไปอยู่กลางแดนศักดิ์สิทธิ์ทำงานให้บาบาเรียนเลย แต่สุดท้ายเงื่อนไขมันดีก็เลยตกลง
พอกลับมา Bjorn ก็ตั้งทีมบริหารชุดแรกเลยสินะคะ
ทำทีเลยครับ มอบหมายงานตามความถนัดเลย คนหนึ่งดูสถิติ คนหนึ่งดูการเงิน อีกคนวางผังเมือง เตรียมพร้อมสำหรับโปรเจกต์ขายที่ดินครั้งใหญ่นี้
ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่อย่างการเงินนะคะ Bjorn ยังใส่ใจรายละเอียดเล็กๆด้วย อย่างเรื่องพิธีบรรลุนิติภาวะของนักรบใหม่
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก เดิมทีนักรบใหม่ต้องลุยเดี่ยวเข้าเขาวงกตครั้งแรกเลย ซึ่งมันเสี่ยงมากๆอ่ะ อัตราการตายสูง
แล้ว Bjorn เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เขาเปลี่ยนให้จับคู่กันไปครับ สำรวจครั้งแรกด้วยกัน แล้วก็ให้สวัสดิการเพิ่มด้วยนะ มีรองเท้าหนัง มี potion หรือยาฟื้นพลังให้ติดตัวไปด้วย ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะ
ดีจังเลยค่ะ เป็นการดูแลนักรบรุ่นใหม่ที่ดีมาก
แล้วก็มีจุดน่าสังเกตอีกอย่าง Bjorn เหมือนจะมองออกว่ามีนักรบใหม่บางคนท่าทางแปลกๆ เหมือน newbie ซึ่งอาจจะหมายถึงผู้เล่นเหมือนตัวเขานะครับ
อ๋อ แล้วเขาทำยังไงคะ
เขาก็แอบเตือนๆไปเรื่องการรับมือกับวิญญาณชั่วร้าย ซึ่งก็น่าจะหมายถึงผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละครับ ว่าถ้าเจอตามกฎของที่นี่คือต้องกำจัดทิ้ง
โอ้โห มีเรื่องแบบนี้ด้วย หลังจากส่งนักรบใหม่เข้าเขาวงกตแล้ว Bjorn ก็
เขาก็ปรับไปรวมทีมอนาบาดาของตัวเองครับ เตรียมตัวลงเขาวงกตในฐานะนักสำรวจเหมือนกัน
สรุปคือในเวลาแค่ไม่นาน Bjorn ได้เปลี่ยนแปลงเผ่าไปเยอะมากเลยนะคะ ทั้งระบบบริหารการเงินไปจนถึงประเพณีเก่าแก่
ใช่ครับ เปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉมเลย คำถามที่ตามมาคือ แล้วแผนขายที่ดินที่ดูเหมือนปั่นกระแสเนี่ย มันจะสำเร็จตามแผนไหม แล้วการเอามนุษย์เข้ามาทำงานกลางเผ่าแบบนี้ ระยะยาวจะมีผลกระทบอะไรบ้าง
แล้วการสำรวจครั้งใหม่ของ Bjorn กับทีมอนาบาดาล่ะคะ จะเป็นยังไงต่อ
นั่นสิครับ น่าติดตามมาก
การปฏิวัติที่รวดเร็วของ Bjorn ครั้งนี้ ถึงจะดูเป็นการพัฒนาสร้างความมั่งคั่งนะคะ แต่ก็น่าคิดว่าปลายทางของมันคืออะไรกันแน่ ความรุ่งเรืองจริง ๆ หรือจะเป็นความขัดแย้งครั้งใหม่ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันต่อไปค่ะ